โชคใครโชคมัน จะมีหมายเลขประจำซองคนละกี่ซองก็ได้ครับซองละ100 บาทนะจะมีแผ่น ท้าวเวสสุวรรณเจ้าแห่งทรัพย์ท้าวหิรัญธนาสูรเทพเจ้าที่กำจัดปัดเป่าโรคภัยไข้เจ็บนะฮะซองละ100 บาทครับกี่ซองก็ได้นะครับเข้าแถวมาเลยนะครับ ซองเฮงซองรวยครับแล้วก็ซอง อั่งเปา100 บาท คนละกี่ซองก็ได้นะครับ ครับจะมีหมายเลข ประจำนะประจำซองเลยนะครับประจำแผ่นเลยนะครับมันมีท้าวหิรัญธนาสูรครับเทพเจ้าที่กำจัดปัดเป่าโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็ท้าวเวสสุวรรณเจ้าแห่งทรัพย์นะซองละ100 บาทเชิญเลยนะครับสองซองครับเชิญได้เลยครับเชิญได้เลยนะครับ ซองรวยซองเฮง ข้างในจะบรรจุทรัพย์สินเงินทองมากมายบ้านที่ดินรถยนต์อยู่ข้างในนะตามบูชาได้เลยนะครับซองละ100 บาท ซองละ100 บาทเชิญได้เลยนะครับ ดูได้เลยนะมาลืน วัดไปเลยวันมาลืนนะวันที่16ชอบอะไรก็วัดไปเลยนะครับ เชิญเลยครับเชิญเลยนะครับ ซองละ100 บาทซองเฮงซองรวยนะครับ ครับรับด้วยความตั้งใจรับด้วยความเชื่อรับด้วยความศรัทธาโชคลาภก็จะบังเกิดนะครับ
ถึงว่าที่มายืนรับเลย ยืนแจก
ครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ เชิญเชิญเชิญซองรวยซองเฮงซองเปานะครับ
แบรับสองมือครับ
ครับสองมือเลยเฮงรวย ครับซื้อเลยนะวันที่6
เอ้ยมันก็ไม่รู้เรื่องหานี่ก็มอง ไม่ได้ช่วยกูอีกแล้ว บ้าไหม
ครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ